โอ้น้ำล้นแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเปิดวาล์วก่อนเด้อบาทนี่ ไปแล้วครับ ปึ๊บ สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่าน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ แฟนๆรายการช่องเกษตรอีสานออนซอนพบกับผมบ่าวตาเมืองสกลเช่นเคยนะครับ วันนี้บ่าวตาพามาเบิ่งระบบน้ำสวนฝรั่งนะครับผม นี่ครับ โดยใช้ ปั๊มนะครับ ปั๊มไดโวนะครับหรือปั๊มแส้ห้อยนะครับ ขนาดนิ้วครึ่งนะครับผม ก็เป็นปั๊มขนาด340วัตต์นะครับผม กิน ไฟอยู่ที่24โวลต์นะครับผม ใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด380วัตต์1แผงนะครับผม แล้วก็สูบขึ้นจากสระนะครับ สูบขึ้นมาใส่บ่อ ที่ผมเฮ็ดไว้นะครับอันนี้ขนาด6ท่อนะครับผม โดยการสูบน้ำให้มันเต็มเนาะท่านผู้ชม สูบน้ำมันเต็มเห็นไหมครับ ขนาดนิ้วครึ่งนี่ครับ ไปผมพาไปเลาะเบื้องครับ ทำแท้งขึ้นมานะครับสูบน้ำให้เต็มนะครับ ระบบสายเมนก็จะเป็น ขนาด2นิ้วนะครับ ขนาด2นิ้ว แล้วก็ โหลดมาเป็น20มิลนะครับใส่ท่อ PE นะครับผม แล้วก็ปล่อยไปนำ ระบบน้ำนะครับผม ระบบท่อนะครับสาย PE นะครับ หัวสปริงเกอร์รัศมีที่ออกประมาณเมตรหนึ่งนะครับผมจากโคนต้นนะครับ ต้นฝรั่งและก็ต้นเงาะที่เบาตา ใส่อยู่ก็รวมทั้งหมดนะครับหม่องนี่นี่82จุดนะครับหรือ80หัวมินิสปริงเกอร์นะครับขนาดนี้เห็นบ่ครับนี่ ความแรงก็จะประมาณนี้นะครับผม เมื่อเราสูบน้ำ ขึ้นเต็มแท่งนะครับขึ้นเต็มท่อนะครับความแรงก็ จะประมาณนี้นะครับผมจะใช้เวลาปล่อยอยู่ประมาณ20นาทีนะครับเพื่อบ่ให้ มันเปียกจนเกินไปนี่ผมเพิ่งปล่อยมา บ่เฮิงนะครับประมาณวาง 2-3 นาทีนี่น้ำก็เริ่มห่งเห็นบ่ครับนี่ ไหลอาบไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วครับท่านผู้ชม นะครับพามาเบิ่งระบบน้ำครับ มื้อนี้ นะครับท่านผู้ชม เห็นบ่ครับ ระบบน้ำมินิสปริงเกอร์นะครับหญ้าก็ปล่อยฮกจังซี่แหละครับเพราะว่าช่วงนี้ แล้งเหลือเกินนะครับผมแล้งมากๆนะครับ สังเกตจุดที่บ่ถึกน้ำนะครับจะแห้งนะครับ แห้งหญ้าแห้งตายเลยครับกับจุดที่มันมีความชุ่มชื้นเห็นบ่ครับหญ้าเขียวนะครับ นี่เห็นบ่ครับ บ่อยากถากหญ้าออกครับช่วงนี้เพราะว่า แล้งร้อนแล้งแดดร้อนลมแรงนะครับ แดดร้อนลมแรงนะครับช่วงนี้ พืชของเรานะครับที่ปลูกไปมีการคายน้ำนะครับตลอดเวลานะครับเพราะว่าอากาศร้อนลมแรงนี้ ส่งผลให้ พืชของเรานี่คายน้ำนะครับผม และดินก็ค่อนข้างจะแห้งนะครับ สังเกตแล้วครับนี่เห็นไหมครับดินนี่ครับแห้งแข็งนะครับ เป็นดินหินลูกรังแล้วนะครับผม เพราะว่าพื้นที่ภาคอีสานนี่บ่ค่อยมีพื้นที่ที่จะเป็นดินดงดินร่วนปนทรายนะครับหรือดินที่มี ฮิวมัสหลายๆเนี่ยบ่ค่อยมีนะครับส่วนมากจะเป็นดินเหลืองนะครับ ปน หินลูกรังนี่ส่วนมากนะครับแถบอำเภอบ้านม่วงนี่ ครับ นะครับผมก็ปล่อยไปพร้อมกันเลยนะครับ80จุดนะครับผม82จุดถึงเมื่อนะครับปล่อยพร้อมกัน รู้สึกจะออกดีอยู่นะครับผม เป็นระบบน้ำที่ประหยัดนะครับประหยัดงบมากๆนะครับผม โดยการซื้อปั๊มซัมเมอร์ซื้อปั๊มแส้นี่ก็ รวมค่าส่งก็บ่ถึงพันครับประมาณ700กว่าบาทนะครับผม และก็ การสร้างแท้งขึ้นมาแท้งน้ำแท้งพักน้ำขึ้นมาก็ใช้งบประมาณ1,100นะครับผม แต่ก็ซื้อแผงหนึ่งก็3,800นะครับ ประหยัดงบได้หลายนะครับ ท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะฮกเลยแหละครับผมบ่ได้นั่นโอ้คุ้งครับน้ำพุ่งอย่างรุนแรงเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นฝรั่งกิมจูนะครับผมต้นนี้ ฝรั่งกิมจูกิมจูแท้นะครับผมได้มาจาก พี่เลวัตเกลี่ยท่าทรายนะครับเกษตรกรนะครับ อันดับต้นๆของเมืองไทยที่นำพันธุ์ฝรั่งกิมจูมาปลูกในไทยนะครับผมโอ้กระจายออกมาเป็นเม็ดเลยครับเห็นไหมครับหญ้าค่อนข้างที่จะเขียวงามเลยนะครับผม โอ้โห และดูจุดที่มันบ่ถึกน้ำเห็นบ่ครับต่างกันยังเห็นได้ชัดครับบริเวณเงาฝรั่งของผมนี่ เขียวนะครับผม ค่อนข้างที่หกเลยนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นฝรั่งหงเปาสือนะครับท่านผู้ชม หงเปาสือ ปลูกได้เนี่ยยังบ่ถึงปีมั้งครับต้นนี้ ค่อนข้างที่จะเขียวงามเลยนะครับผม แต่ดูการออกของน้ำนะครับ ระบบน้ำมินิสปริงเกอร์นะครับผม และก็ผมก็จะมีการปลูกต้นอินทผลัม แซมไปนำนะครับผม อินทผลัม อันนี้บ่ได้ต่อระบบน้ำใส่ครับ หดเอา <laughs> เบิ่งนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ระบบน้ำมินิสปริงเกอร์นะครับ ใช้ได้ทั่วสวนนะครับผม รับรองว่าเอาไปประยุกต์ใช้เฮ็ดนี่ถูกใจแน่นอนครับ อันนี้ก็จะเป็น มะละกอนะครับ มะละกอพันธุ์เตี้ยนะครับผม มะละกอพันธุ์เตี้ยเนี่ยครับท่านผู้ชม โอ้โห ลูกค่อนข้างที่จะดกเลยนะครับท่านผู้ชม เตี้ยเตี้ยนะครับ ประมาณ บ่น่าเกินเมตร 20 นะครับ ความสูงของต้นจากโคนนะครับ จากโคนถึงปลาย ถึงปลายยอดนี่ ผมว่า โอ้ ไม่น่าเกินเมตร ประมาณเมตร 20 นะครับผม แล้วลูก ค่อนข้างที่จะดกเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ มะละกอ ปลูกกับปลูกในพื้นที่หินลูกรังนะครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชม หินลูกรังนะครับ ในการฟื้นฟูดินกะ ใส่น้ำหมักนะครับ ใส่น้ำหมัก น้ำหมักขี้ไก่นะครับ ผสมมากับระบบน้ำได้อย่างง่ายดายนะครับผม เวลาผมผสมปุ๋ย บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ย น้ำหมักต่างๆ ผมก็ผสมลงมาเนี่ยง่ายมากนะครับผม การจัดการ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูนะครับผม ฝรั่งกิมจู ดูนะครับ ออกดีมาก นะครับ ฝรั่งกิมจู และก็จะมีการปลูกอินทผลัมแซมนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เบิ่งครับ ตัวนี้น้ำนองเลยครับ โอ้โห เห็นบ่ครับ พุ้น น้ำพุ่งออก ท่วมนองแล้วครับ พุ้น ท่วมแล้วตัวนี้ อินทผลัมนะครับ ผมปลูกแซมใน สวนฝรั่งนะครับ งามดีนะครับ เป็นบาฮีแดงนะครับ ตัวนี้ และก็จะมีเงาะนะครับ เงาะกับ นะครับ มีเงาะด้วยนะครับผม สังเกตบริเวณที่น้ำพุ่งนะครับ โอ้ หญ้านี่เขียวดีขนาดนะครับผม ถืกน้ำนี่ นะครับ ต้นเงาะก็ค่อนข้างที่จะงามนะครับ เงาะนี่ปลูกมาได้ประมาณ ปีกว่าแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ สังเกตนะครับ ระบบน้ำมินิสปริงเกอร์นะครับ ความชุ่มชื้นนะครับ สังเกตหญ้า นะครับ เขียวนะครับผม ส่วนบริเวณที่บ่ถืกน้ำแดงตายนะครับ ซึ่งผมก็ตัดไปพร้อมนะครับ แต่ว่ามันก็บ่เขียวส่ำเหง้า เห็นบ่ครับ เงาะตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะงามเลยนะครับผม ใส่ปุ๋ยเคมีแน่แล้วก็น้ำหมักแน่นะครับผม ปนๆกันไปเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นต้นยางนะครับ ต้นยางปลูกไว้กินเห็ดนะครับผม เห็ดก็ใส่ระบบน้ำคือกันนะครับ ตัวนี้ก็ได้ต้นยาง นี่ครับ ส่วนฝรั่งต้นนี้จะเป็นตระกูลไส้แดงนะครับผมหรือฝรั่งแตงโมนะครับ เป็นที่ต้องการของ ลูกค้ามากๆเลยนะครับผม ฝรั่งไส้แดงครับแต่ผมก็ปลูกบ่หลายนะครับผมปลูกปนๆกันไปนะครับ เน้นไปทางกิมจูนะครับ ระบบน้ำก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเกษตรอีสานออนซอนด้วยนะครับผม โอ้โหออกอย่างแรงนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นกิมจูนะครับผม กิมจูแท้ๆนะครับผม กิมจูแท้ๆไม่ได้เอาแถวนี้นะครับผมลงทุนไปเอาอยู่สมุทรสาครต่อเขตครับ นครปฐมหมดแล้วครับผม ส่วนอันนี้หงเปาสือนะครับผม หงเปาสือนะครับ ระบบน้ำก็เส้นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง นะครับ ตอนไว้นะครับ ลูกค้าอยากได้หลายเลยตอนไว้นะครับ อันนี้จะเป็น กิมจู้นะครับผม บ่หลายครับเหลือบ่หลายเพราะว่าไฟไหม้นะครับผม ไฟไหม้แรงปีกายนี่โอ้โหเสียหายนักเลยครับผม เหลือบ่หลาย กำลังพยายามที่จะดูแลฟื้นฟูปลูกใหม่ครับตอนนี้ ความแรงของน้ำนะครับผม ฮอดพี่ เป็นเมตรนะครับรัศมีนะครับอันนี้ก็เป็นกิมจูนะครับ อันนี้ก็ลูกค้านะครับลูกค้าอยากได้พันธุ์นะครับตอนนี้ลูกค้าต้องการหลายนะครับผมก็พยายามตอนไว้อยู่นะครับผม ตอนกิ่งไว้นะครับตอนนี้ก็ออกฮากแล้วครับนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้ค่อนข้างที่จะออกฮากไวกว่า ไอ้หงเปาสือนะครับตอนประมาณเดือนหนึ่งก็ออกแล้วครับนี่ เห็นไหมครับออกเกือบคู่ตุ้มแล้วครับตุ้มตอนนี้ โหนะครับกิ่งนี่ยังสวยเลยนะครับผมนี่ คุณภาพแน่นอนนะครับถ้าซื้อจากสวนฝรั่งกิมจูดงห้วยเปื่อยนี่ครับพันธุ์นี่แท้แน่นอนนะครับ ไม่ต้มคนดูนะครับแท้แน่นอนนะครับผมบ่เอาบ่ชอบเอา ของที่บ่แท้มาปลูกนะครับรสชาตินี่ มันสิหวานอมเปรี้ยว และก็มีความกรอบนะครับ ในตัวนะครับ ไม่จืดนะครับ ฝรั่งกิมจูสวนบ่าวต่านี่ บ่ว่าสิเป็นหน้าฝนหน้าแล้งนี่ รสชาตินี่อร่อยตลอดเวลานะครับ การันตีโดยลูกค้าที่สั่งกิ่งพันธุ์นำผมนี่หลายนะครับผม ตอนให้ก็แทบสิบ่ทันเลยนะครับผม ระบบน้ำก็จะประมาณนี้นะครับผม เบิ่งรัศมีการ นี่นะครับ นี่ก็เป็นกิมจูนะครับ กิมจูที่เหลือจากไฟไหม้นะครับผม ไฟไหม้ กิมจูที่เหลือจากไฟไหม้นี่ครับ ผมบำรุงดูแลฟื้นฟูมานะครับ ก็แต่ก่อนนะก็หลายอยู่ครับ แต่เดี๋ยวนี้เหลือบ่หลายแล้วครับ เพราะว่าไฟไหม้นะครับผม เอาฝากไว้อะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่านะครับ ทำคลิปดีๆโดนๆนะครับ พบกับผมบ่าวต่าได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ